ฟูจิอาดากิเป็นผู้สืบทอดมรดกทั้งหมดของตระกูล เป็นทายาทที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน แต่เมื่อในอดีตพ่อแม่ของเขาถูกอสูรฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ในตอนที่เขายังแบเบาะ และที่สุดเขาได้รับการช่วยเหลือจากอดีตเสาหลักในยุคนั้นและถูกรับเลี้ยงโดยหน่วยจนอายุ 12 ขวบ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ใช่คนของตระกูลฟูจิมิชิโดยตรง เป็นเพียงญาติที่แยกออกมาเท่านั้น ส่วนใหญ่จะเห็นว่าเขาไม่ได้ใส่ฮาโอริประจำตระกูล เพราะเขาถือว่าเป็นของล้ำค่าและสมควรแก่การเก็บรักษาอย่างดี เขาจึงใส่เพียงฮาโอริของพ่อ และโอบิของแม่เขาเพียงเท่านั้น เขาจะแต่งหน้าและใส่ฮาโอริประจำตระกูลก็ต่อเมื่อถึงวันรวมญาติหรือวันสำคัญของตระกูลเท่านั้น และเพราะเขาเป็นผู้สืบทอดของตระกูล จึงเปรียบเสมือนรองผู้นำตระกูลณปัจจุบัน และผู้นำตระกูลในอนาคต วงเล็บเขาเป็นผู้ชายเด้อ จริงๆ เราก็อยากจะเอาคลิปตอนที่เราวาดมาลง เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องตัดเยอะ แต่ว่ามันเกิดปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ฉันก็เลยต้องมาทำแบบนี้ และเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อเกินไป ฉันก็เลยจะต้องมาพูดแบบนี้ไง เหนื่อยเนาะ